มันกู้มาเท่าไหร่ประชาชนก็ไปใช้หนี้ให้มันเท่านั้น แต่ก็อย่าทิ้งให้เกินหกสิบห้าปีขึ้นไปอยู่ข้างหลังเลยครับ
ครับวันนี้เป็นวันที่ หกสิบสี่ ของการดำเนินกิจกรรมยืนหยุดขังนะครับ วันอังคารที่ สิบเก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ วันนี้ขอขอบคุณ คณาจารย์จากเครือข่ายนักวิชาการเพื่อสิทธิพลเมืองนะครับ ที่มาร่วมกิจกรรมในวันนี้ ก็เป็นธรรมเนียมนะครับจะอัปเดตเกี่ยวกับผู้ต้องขังทางการเมืองที่สำคัญสำคัญมานะครับก็สำคัญทุกคนนะครับ แต่เยอะมากตอนนี้มีคดีเยอะมากนะครับ ปัจจุบันมีผู้ต้องขังทางการเมือง ยี่สิบสอง คนนะครับ เป็นผู้เยาว์ สี่ คนที่อยู่ในเรือนจำ เช้านี้ศาลอาญานัดฟังคำพิพากษาคดีเอเลียฟอร์ฟิกลุ่มศิลปะปลดแอกนะครับ สรุปว่าศาลให้รอกำหนดโทษ สอง ปี และกำหนดเงื่อนไขห้ามก่อความไม่สงบเรียบร้อยในบริเวณศาลอีก ศาลจังหวัดธัญบุรีมีนัดตรวจพยานในคดีม หนึ่งหนึ่งสอง ที่แอมมี่และฟ้าพรหมสอนถูกกล่าวหา จากการปราศัยและร้องเพลงหน้าศาลเรียกร้องให้ปล่อยตัวนิวสิริชัยนาถึงเมื่อวันที่ สิบหก สิบสี่ มกราคมนะครับ ทั้งสองยืนยันให้การปฏิเสธศาลนัดสืบพยาน เมษายนปีหน้านะครับ วันนี้ทนายความได้ยื่นคำร้องขอปล่อยตัวชั่วคราวอานนท์นำพาในคดีมหนึ่งหนึ่งสอง กรณีม็อบแฮร์รี่พอตเตอร์หนึ่งเป็นครั้งที่สี่และกรณีม็อบสิบสี่ตุลาเป็นครั้งที่สอง โดยวางเงินสด คดีละ สามแสน บาทจากกองทุนราษฎรประสงค์ มีแม่ของเขาเป็นนายประกันนะครับไม่มีข่าวอัปเดตมาแต่เข้าใจว่าศาลคงไม่ให้ประกันตัวนะครับ สำหรับเมื่อวานนี้นะครับตำรวจบก.ปอท ได้เข้าแจ้งข้อกล่าวหาเพนกวินพริษฐ์ชิวรักษ์มหนึ่งหนึ่งสองและพรบคอมถึงในเรือนจำเพิ่มอีกหนึ่งคดี รวมเป็นทั้งหมด ยี่สิบเอ็ด คดีนะครับมากที่สุด ในประวัติศาสตร์การเมืองไทย นี่นับนับถึงวันที่ แปด ตุลาคมนะครับ ผู้แจ้งข้อกล่าวหาเพนกวินจาก ยี่สิบเอ็ด คดีนะครับเป็นตำรวจ รวมถึงตำรวจปอทสิบคดี เป็นประชาชนจากกลุ่มต่างๆเช่น ไทยภักดีคชอ สิบคดีนะครับและเป็นกระทรวงดิจิทัล หนึ่งคดี คดีแบ่งเป็นการปราศัยสิบคดี การโพสต์ข้อความหกคดี การแต่งครอปท็อปหนึ่งคดี หากถูกหากเพนกวินถูกตัดสินทุกคดีนะครับว่าผิดจริง จะมีระยะเวลาจำคุก น้อยที่สุด หกสิบสาม ปี มากที่สุด สามร้อยสิบห้า ปี ซึ่งโทษนี้ปรับมาครั้งสุดท้ายเมื่อวันที่ หก ตุลา หลังจากเหตุการณ์ หก ตุลา สองห้าหนึ่งเก้า นะครับ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ผ่านมาแล้ว สองร้อยเก้าสิบสอง วัน เพนกวินอยู่ในเรือนจำไปแล้ว หนึ่งร้อยหกสิบสอง วัน หนึ่งร้อยหกสิบสาม วัน โดยรอบแรก เก้าสิบเอ็ด วัน รอบล่าสุดนี้ เจ็ดสิบสอง วันนะครับ ระยะเวลาที่เพนกวินจะต้องได้รับโทษ สามร้อยสิบห้า ปี คุณธนาพลอิ๋วสกุลสรุปไว้ว่า จะมากกว่าอายุราชวงศ์จักรีถึง เจ็ดสิบหก ปี ราชวงศ์จักรีมีอายุเพียง สองร้อยสามสิบเก้า ปีนะครับ และน้อยกว่าอายุของราชอาณาจักรอยุธยาเพียง หนึ่งร้อยสอง ปีเท่านั้น นี่เป็นเหตุนะครับที่พวกเรา ยืนยันนะครับที่จะแสดงเจตนารมณ์ เพื่อจะให้ผู้ต้องขังทางการเมืองทั้งหมด ได้รับสิทธิการประกันตัวเป็นสิทธิขั้นพื้นฐานที่สุดที่เขาจะได้รับในการต่อสู้คดีจากข้อกล่าวหา ที่ยังไม่ได้พิสูจน์ถูกผิดนะครับ ซึ่งถือตาม มาตรา ยี่สิบเก้า ของรัฐธรรมนูญ สองพันห้าร้อยหกสิบ ว่าทุกคนยังเป็นผู้บริสุทธิ์ นะครับ ขอเชิญชวนทุกท่านนะครับหันหน้าเข้าหาศาลฎีกา แสดงเจตนารมณ์ของเรานะครับด้วยการเปล่งเสียงสามคำ ปล่อยเพื่อนเราปล่อยผู้บริสุทธิ์คืนสิทธิการประกันตัวสามครั้งพร้อมกันครับหนึ่ง สอง สาม
ปล่อยเพื่อนเรา ปล่อยผู้บริสุทธิ์ คืนสิทธิการประกันตัว ปล่อยเพื่อนเรา ปล่อยผู้บริสุทธิ์ คืนสิทธิการประกันตัว ปล่อยเพื่อนเรา ปล่อยผู้บริสุทธิ์คืนสิทธิการประกันตัว หมื่นมาตราไร้ความหมายแค่หัวใจไร้ ความยุติธรรม
ครับการทำกิจกรรมของเรานะครับไม่ได้สูญเปล่า ผู้ต้องขังทางการเมืองนะครับโดยเฉพาะไม่กี่วันก่อนอานนท์นำภาก็ได้ กล่าวชื่นชมกิจกรรม ยืนหยุดขังนะครับว่าเป็นกิจกรรมที่ทำให้ผู้ต้องขัง ในเรือนจำมีกำลังใจที่จะสู้ต่อเมื่อเห็นว่าคนที่อยู่ข้างนอกก็สู้ไปกับเขาด้วยกัน ขอบคุณทุกท่านมากครับพรุ่งนี้เวลาเดิมนะครับ สิบเจ็ดจุดสามศูนย์ น.ที่นี่นะครับผม ขอบคุณทุกท่านนะครับเป็นกำลังใจให้การเดินทางกลับโดยสวัสดิภาพครับผม
ขณะนี้ในส่วนกิจกรรมยืนหยุดขังแล้วก็กลุ่มเครือข่ายนักวิชาการเพื่อสิทธิพลเมือง ก็ได้ยุติกิจกรรม กันทั้งสองอย่างแล้วนะคะก็คือการเดินมาจากธรรมศาสตร์ท่าพระจันทร์มาอย่างหน้าศาลฎีกาแล้วก็ร่วมกิจกรรมยืนหยุดขังกับ กลุ่มพลเมืองโต้กลับ ขอบคุณที่ติดตามเป็นเพื่อนกันกับเพจข่าวพลังมดค่ะ